แม้เป็นแก๊งเลยเราได้แก๊งชุดหนึ่ง
มายืมไอได้มายืมไอได้
เออ
ซื้อมาเมื่อกี้
นับเป็นสนับ
เหมือนกัน
ซื้อมาเมื่อกี้
ไม่กลัวโคบาปลาใส่หัวก็ได้วะ ไม่ได้ง้อปืนอะโด
โอ้โห
เอาอะไรปานะ
โคบาพี่แสลงอ่ะพูดง่ายๆมาแววแหมมึงมาให้กูปาโคบาใส่หัวกูนี่เลยอย่าพึ่ง
ด้วย
ฮัชชา
โอ้บ้านนี้ยังไม่ได้เก็บใช่ไหม
ไม่รู้
ติดเราทีนี้
อีกไม่นานกระสุนก็จะแห่มา รอเลย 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 พี่รู้หน้าที่ใช่ไหม
พี่เกาะหนึ่ง
มานี่มานี่
เต็มเลย
มานี่ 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 ข้างหลัง ข้างหลัง
อะไรจะแอนิมี่
เดี๋ยวพี่ฟาร์มยาเผื่อ
เออปกติเราไม่ค่อยได้ใช้ยาพี่ส่วนมากจะตายก่อนใช้ยาเสมอ
กรุณาอ่านฉลากก่อนใช้ยา
ยาหมดอายุ
คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ เดี๋ยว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 นะโดลาโด
ตายปะ
โดลา
หมดตี้
หมดตี้แบบไม่ต้องทำอะไรไม่ต้องยิงกระสุนอะไรเลยมิกเนี่ย
ไปรัดคิวพี่ป่ะฮะ
ไอไอเบอร์สี่พี่ เบอร์สี่มันลาดแรงงานมันเลย
เออไอเบอร์สี่เนี่ยแหละตัวดีเลย
เดี๋ยวมันมีคนเกณฑ์ยิงเราอีก
อุ้ยยาใหญ่พี่ตรงนี้มียาใหญ่ ยาใหญ่ใหญ่
Marked a location.
ยาใหญ่
ยาใหญ่ใหญ่
แค่นี้เอง
โอ้ย
โอ้โห หน้าตาเหมือนกันหมดด้วย
I got supplies.
น้องพี่ปิดไหม
แม่แม่
ปรึกษาพี่ไหน
มีเพื่อนที่เรียนมัธยมด้วยกันนะพี่
อ่า
มันมาบอกชอบน้อง น้องควรทำไงดี
เดี๋ยวบัวบัวลอยไข่เค็มนะ
น้องชอบอะไร
กินอยู่บ่พิมพ์
น้องจะพูดให้พี่
ชอบก็จัดเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบัวลอยไข่เค็มในตู้แล้วก็
ให้พี่คิดดูดีนะ ตอนมัธยมอะน้องเรียนโรงเรียนชายล้วน
ไม่เป็นไรน้องชอบก็จัดเลย
Okay. Yeah.